ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้รายการ TVD อาสาคลายทุกข์ของเราก็ขอลงพื้นที่ที่ตำบลกระทุ่มล้มนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะฮะซึ่งมีคนเรียกร้องมีชาวบ้านได้ส่งข้อความเรียกร้องถึงความเป็นธรรมในกรณีที่มีโรงงานพลาสติกครับชื่อว่าโรงงาน ชาวเจริญพลาสติกนะฮะ ได้มีการส่งเสียงดังรบกวนวิถีชีวิตของชาวบ้านตลอดจนมีการแอบลักลอบปล่อยน้ำเสียลงยังแม่น้ำลำคลองครับครับและในวันนี้นะครับผมก็จะขอลงพื้นที่เพื่อจะมาสอบถามความทุกข์ของชาวบ้านแล้วก็เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของการทิ้งน้ำเสียของโรงงานแห่งนี้เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
โรงงานพลาสติก เขาบดพลาสติก เขาทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็ทะเลาะกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่ว่าพอไปแจ้งเขาพอนั้นก็เงียบ เขาบอกจะทำเขาบอกนี่ครึ่งเดือนแต่มันฝ่าแล้วมั้งก็ก็นกขู่มากนะแต่ไม่รู้จะทำยังไง เออมันนกขู่อะพอนั่นมันดังคุยกันไม่รู้เรื่องอะนะต้องไปอยู่บ้านบ้านหลานชายนู่น ไปไปแล้วเออชื่อก็ล่าไปแล้ว แต่ว่านี่เขากำลังกำลังดำเนินการนะตอนเนี้ยเขาว่าเขาว่าจะทำเขาขอเวลาครึ่งเดือน แต่ป้าว่ามันเลยแล้วเนี่ยเนี่ยมันเลยแล้วมันก็ยังดังอยู่ก็พอก็นั่นก็ต้องเงียบก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ได้แต่ด่าเทศบาลนะนึกนึกด่าเนี่ยนะ ทำอะไรเขาก็ไม่ได้ มันก็เงียบ เออล่ารายชื่อแล้วก็เกณฑ์คนไปตรงนู้นเป็นเป็นหมู่เป็นเหมือนสลัมอ่ะคนคนหลายคนเกณฑ์คนไปก็สู้เขาไม่ได้เพราะนั่นก็เงียบ มันก็เงียบไปอยู่เรื่อยๆก็ไม่รู้จะว่าไงก็ต้องทนน่ะเราอยู่เราอยู่คือเราคนจนเราก็ต้องทนน่ะบอกเขาก็เขาก็มึนนะเขาพอนั้นเขาก็รับหน้าแต่ว่า พอพอพอบอกแล้วเขาก็จะทำจะทำแต่มันก็ไม่รู้จักทำสักทีเหมือนเขาเป็นคนมีตังค์แต่ว่าเขาเห็นผลประโยชน์ของเขาเขาไม่เขาไม่เห็นกับเราหรอกเราจะเดือดร้อนยังไงหลานชายนะวันอาทิตย์ก็นอนไม่ได้ตรงตรงไฟไอ้ตรงตรงเสาไฟตรงนั้นน่ะนกขู่มากแล้วหลานหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหม นอนไม่ได้ ก็ต้องก็ต้องทนน่ะคือทนอย่างเดียว ป้าน่ะ วายไอ้ไอ้ลูกปิงปองมาบ่อยๆแต่ป้าแก่แล้ว กลัวเขาจะ เออมาเอาผิดแล้วเราก็จะทำยังไงอะ เคืองอะไม่รู้จะทำยังไง
ทั้งน้ำดีน้ำเสียสารพัดนะครับน้ำดีก็คือฝนน้ำฝน
ครับ
ซึ่งเราไม่ต้องการเนี่ยคือคือมันเวลาฝนมันตกปุ๊บ มันต้องลงมันต้องลงมามันต้องลงมาแถบแถบแถบบ้านเรา
ครับ
คือปัญหาคือว่ามันมันลงมันลงมันลง มันไม่ได้ไปตามท่อ
ครับ
แต่ว่ามันออกมาตามกำแพงซึ่งเราไม่เข้าใจว่า คือคุณทำโรงงานขนาดเนี้ยแต่ว่าคุณน้ำคุณ ออกทั้งท่อออกทั้งหน้าถนน ซึ่ง มันยิ่งยิ่งสภาพน้ำฝนคือตอนที่ฝนตกนี่จะรู้ พวกเศษเศษพวกพลาสติกพวกอะไรก็คือจะออกหน้าโรงงาน เราก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันคือลงเทศบาลปล่อยไว้ได้ยังไง
อืม
เราไม่เราไม่เข้าใจไงคือมาตรฐานของโรงงานจริงๆแล้วเขา เขาเขาทำกันแบบนี้เหรอ
อืม
คือเราไม่รู้ไงว่าโรงงานพลาสติกอ่ะคือ เราเข้าใจมันเป็นพลาสติกรีไซเคิลแต่ว่าเราไม่เข้าใจไงว่าเขา เขาเขาปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เหรอสภาพคือให้ให้มันมีผลกระทบต่อชุมชนได้ยังไง
หากหลังจากนี้ไปเอ่อทางโรงงานอาจจะยังไม่หือไม่อือและยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ทางเราจะมีการรวมตัวหรือมีการเรียกร้องอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
ก็ ก็ก็ต้องรอต้องรอเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเพราะว่าคือผมก็ คือก็ก็พยายามคุยเพราะว่าเราเราเราอยากมีเพื่อนบ้านแต่ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องคือถ้าถ้าประสานงานไปแล้วคือทางทางหน่วยงานเขานิ่งเงียบถ้านานมากๆก็คงจะไม่ไหวครับก็คงจะต้องมีการเรียกร้องกันบ้าง
สุดท้ายพี่อยากฝากอะไรถึงเอ่อเจ้าของโรงงานแห่งนี้ฮะในการจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ
สามัญสำนึกครับ คือคือคือเรามา คือเรามาทีหลังอะ เรา เรา เราอยากจะมีเพื่อนบ้านหรือว่าเรา ถ้าเราเราอยากมีเพื่อนบ้านเราก็ต้องเราเราก็ต้องเข้าใจปัญหาคือปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งนอกจากมลภาวะทางเสียงที่เมื่อสักครู่ได้ชมจาก วี ที อาร์ กันไปแล้วที่นี่ฮะยังมีปัญหาเรื่องการส่งกลิ่นเน่าเหม็นของน้ำเสียอันเกิดมาจากโรงงานพลาสติกโรงงานเดียวกันนั่นเองครับซึ่งจากภาพนะฮะข้างหลังจะมีการปล่อยแอบลักลอบทิ้งน้ำเสียลงมาสู่ลำคลองชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งจากภาพก็จะเห็นสภาพของแม่น้ำลำคลองที่มีความดำความเน่าเสียจนไม่สามารถใช้ได้แม้กระทั่งการรดน้ำต้นไม้ครับ
สภาพตอนแรกก็ มันไม่เน่าอย่างนี้
อืม
คลองนี่ไม่เน่าไม่ดำอย่างนี้มาน้ำเน่าเพราะน้ำตามโรงงานต้องลงสายสี่แล้ว มันสายสี่ก็ลงคลองตามสายสี่ไม่ลงคลองที่ไหนไม่คลองคลองนี้คลองเดียวนะทางอื่นไปไม่ได้เนี่ยไม่ใช้อะไรไม่ได้เลยมันเหม็นน่ะ รดต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่ไม่ไม่รดได้แต่แต่ต้นไม้ไม่งามอ่ะ
อืม แล้ว
ครับ
และตาอยากให้อ่าสภาพสายน้ำมันกลับมาแต่ก่อนไหมครับ
ก็อยากให้กลับมานะ
อืม
ให้อยากกลับมายังแต่ก่อนเนี่ย ก็อยากให้แก้ไขคือว่า อยากให้น้ำมันเน่าแบบนี้ให้น้ำให้เป็นน้ำน้ำใสใสแล้วมันจะมันจะสี ขาวขาวสีขาวหน่อยๆ
มันผ่านมาโอ้โห มันก็เป็นเรื่อยๆอ่ะคือมันมีอยู่เรื่อยๆอะนะ แล้วเราก็ไม่รู้จะไปทำยังไงอ่ะกับใคร ยังไงแบบไหนบอก บางทีถ้าเรานั่นไปหรืออะไรไปเราก็ ไม่รู้จะไปพูดกับใครอ่ะทีนี้อยู่ก็อยู่กันในแบบในบ้านอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อยู่แต่ถ้าผ่านมาบางทีก็เอาเดี๋ยวหายไปมันก็ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวถ้ามาอ่ะก็ต้องดมอีกอย่างนี้ยังกลิ่นเหม็น
จะมาหนักๆตอนเวลาไหน
มันคล้ายๆมันเวลามันปล่อยออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ปล่อยออกมามันเพราะมันทางนี้มันเป็นทางออกพอดี ปล่อยออกมานี่มันจะมีกลิ่นแรงมากเลย เยอะด้วยอืมบางครั้ง
ครับ
มันดำมันนั่นเลย
ถ้ามีคนหนึ่งที่สามารถ
แต่ พักนี้เป็นมันมีน้ำฝนใช่ไหมมันก็ดีหน่อย
ครับ อืม
น้ำฝนมันก็ชะไปอะไรเงี้ย ก็ คิดว่าส่วนที่พัฒนานี่ก็ควรจะทำ อะไร จริงๆโรงงานน่าจะทำท่อมันบัดน้ำเสียนะ
อืมอยากเป็นเรื่องเป็นราว
เออจะได้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะแล้วมันก็ก็จะได้แบบว่าคนอื่นก็จะได้ไม่ต้องมานั่งดมกลิ่นแบบนี้นี่เขาไม่ได้ทำนะ
อืม
ที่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 มองดูเขาไม่ได้ทำเออก็ถึงได้ปล่อยออกมา เวลาปล่อยกลางคืนก็ถึงจะปล่อยหรือไงเราก็ไม่รู้กลิ่นออกมา อยากก็ให้ทำให้ดีๆหน่อยอ่ะ อย่าทำให้คนเขาเดือดร้อนมากกันนี้ดีกว่า <laughs> นะ ถ้าเราจะนึกว่าเราจะทำงานทำอะไร ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไหนกันแล้วแต่เขาก็อยากจะทำงานให้ดีขึ้นอ่ะก็อย่าทำให้สร้างปัญหาให้คนเขาเดือดร้อน มากกันนี่
หลายต่อหลายครั้งครับคุณผู้ชมที่วิถีชีวิตของชาวบ้านจะถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยการมาตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีความรับผิดชอบครับและเช่นเคยครับโรงงานแห่งนี้ก็ยังเป็นอีกโรงงานหนึ่งที่ยังมืดดำอยู่ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับทุกครั้งที่ทางรัฐบาลหรือทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบก็จะได้รับคำเสมอนะครับคำรับปากที่ว่าทางเราจะขอแก้ไขภายในหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนครับโดยปัจจุบันนะฮะได้สอบถามจากชาวบ้านมาว่ากว่าปีแล้วครับที่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาและนี่ครับก็ยังเป็นเรื่องที่ทางรายการของเราต้องรอคำตอบว่าเมื่อไหร่ปัญหานี้จะจบไปสักทีครับ